โอ้โหอัตราเร่งเหยียบมาปื๊ดๆเลยครับไม่ต้องกลัวเรื่องล้อฟรีนะครับเพราะเขามีระบบป้องกันล้อฟรีให้มาจากโรงงานเลยครับ ขับขี่ปลอดภัยแน่นอนครับโอ้ขับสบายนะครับคันนี้ สวัสดีครับผมวิทยานะครับจากเต็นท์รถบ้านคุณวิทยานะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำรถสวยเข้าใหม่ครับปีใหม่ๆนะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับเป็นเกียร์ automatic ครับขับสบายครับไม่ว่าเด็กผู้หญิงผู้ชายคนแก่ผู้สูงอายุขับได้แน่นอนครับเหมาะมากเลยครับสำหรับคนที่อยากจะขับสบายๆครับไม่ต้องมานั่งเหยียบคลัตช์ให้เมื่อยครับ เป็นเกียร์ออโต้ที่ค่อนข้างจะหายากนะครับสำหรับรถกระบะแคปนะครับเดี๋ยวคันนี้เป็นรุ่นอะไรยังไงสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับ Toyota Hilux Revo Smart Cab คันนี้นะครับเป็นตัวเกียร์อัตโนมัตินะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคศสองพันยี่สิบเอ็ด แท้นะครับออกห้างตัวนี้อยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้นะครับก็จะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับระบบ ไฟหน้าแบบเปิดปิดเองอัตโนมัติด้วยนะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็น สองจุดสี่ ดีเซลนะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับหรือ หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์นะครับที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อวินาทีนะครับ แรงบิดสูงสุดนะครับมีมาให้ถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรเลยนะครับก็ถือว่าแรงมากครับออกตัวนี่สบายแน่นอนครับและอีกอย่างนึงครับข้อดีคือสามารถรองรับน้ำมันดีเซล บี สิบ และ บี ยี่สิบ ได้ด้วยนะครับ ระบบความปลอดภัยนี่ก็ให้มาเยอะนะครับมีระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี แล้วก็มีระบบเสริมแรงเบรก บี เอ มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี มาจากโรงงานด้วยครับระบบนี้ทำให้เวลาเราออกตัวล้อไม่หมุนฟรีท้ายจะไม่ปัดนะครับแล้วก็จะมีระบบควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้ายครับ ที เอส ซี นะครับระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันครับหรือที่เรียกว่า เอช เอ ซี นะครับ ระบบนี่ถือว่าค่อนข้างที่มีมาให้เยอะนะครับและระบบช่วงล่างก็จะเป็น Super Flex Suspension นะครับจะทำให้ ช่วงล่างเนี่ยแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ เพิ่มความนุ่มนวลให้กับรถเวลาในการขับขี่ด้วยครับว่าขับขี่จะนุ่มนวลขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรอบคันกันนะครับว่าคันนี้ สภาพจะเป็นยังไงบ้างแต่ผมบอกออกตัวไว้ก่อนเลยครับว่าคันนี้เพิ่งจะเอาเข้ามานะครับยังไม่ทำอะไรครับเอามาแค่ล้างๆสีอย่างเดียวนะครับอาจจะมีรอยบุบรอยอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการเก็บงานให้สวยๆครับเรามาดูกันสภาพเดิมๆจากเจ้าของเลยครับว่าเนี่ยซื้อมาสภาพเนี้ยยังไม่มีการย้อมแมวไม่มีการอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าคันนี้จะสวยขนาดไหนครับย้ำนะครับคันนี้วิ่งเพียงแค่ ห้าหมื่นกว่าโลสวยแน่นอนครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใหม่ๆกิ๊บๆเลยครับเหมาะมากนะครับสำหรับคนขี้เกียจเข้าเกียร์ไปดูกันเลยครับ นี่ครับมาดูในส่วนของไฟหน้าก่อนเลยครับ นี่ครับไฟหน้านี่ใสๆเหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะครับนี่ครับใสกริบเลยนะครับใสกริบๆเลยครับฝากระโปรงครับบางๆเดิมๆนี่ครับสวยๆใสๆนะครับ กระจังหน้าดูครับตัวใหม่ล่าสุดครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับกระจังหน้าสวยครับโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆโตๆครับนี่ครับ เอ่อกันชนหน้าจะเป็นแนวแบบสปอร์ตตัวใหม่เลยนะครับนี่ครับสวยๆใสๆนะครับ โอ้โหเจ้าของเก่านี่รักษามาค่อนข้างดีนะครับไม่มีรอยขูดขีดถลอกเลยครับด้านหน้า ดูส่วนของแก้มครับแก้มซ้ายก็บางๆเดิมๆนะครับนี่ครับสวยๆใสๆมีรอยถลอกบ้างเล็กน้อยตรงนี้ครับไม่เยอะครับเดี๋ยวเราจะเก็บงานให้นะครับ ล้อแม็กนะครับมาจากโรงงานนะครับ พร้อมยางบิสโตนนะครับ ยางก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับยางติดรถมาเลยครับยังใหม่ๆอยู่ครับใช้ได้อีกยาวๆครับ มาในส่วนของกระจกมองข้างนะครับก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้จากโรงงานนะครับแล้วก็มีกันแมลงมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวครอบโครเมียมให้นะครับให้เพิ่มความสวยงามครับ ตรงนี้ด้วยครับเป็นสีดำจากโรงงานนะครับเดี๋ยวจะใส่ครอบครอบโครเมียมให้ครับได้ดูเหมือนตัวที่ราคาสูงขึ้นมาอีกหน่อย ประตูนะครับบางๆเดิมๆใสๆนะครับแคปสวยๆนะครับบางๆครับ นี่ครับ ด้านข้างสวยๆครับยางบิดโตนเช่นเดียวกันครับล้อแม็กมาให้จากโรงงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบเอ่อ ขอบเท่าไหร่เนี่ย ขอบสิบหกนะครับจากโรงงานนะครับ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหกนะครับสติ๊กเกอร์ Z Edition มาให้ครบๆนะครับนี่ครับดูด้านหลังฝาท้ายครับ สวยๆครับแทบไม่มีรอยถลอกเลยครับถือว่าสวยมากนะครับเจ้าของเก่าเนี่ยแทบไม่ได้ใช้งานอะไรเยอะแยะนะครับใช้มาน้อยครับด้านท้ายก็จะมีไฟแตกหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้นะครับไม่ต้องห่วงมาสภาพแบบนี้เลยครับไฟแตกมาจากเจ้าของเลยครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ครับ แล้วก็ด้านท้ายครับก็มีรอยขูดขีดมาตรงนี้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บงานให้ นี่ครับ กระบะด้านขวาสวยๆเดิมๆนะครับประตูแคปสวยๆนะครับอ่าถ่ายหลังคาหน่อยครับ หลังคานี่บางๆเลยครับมีเสาอากาศมาให้พร้อมๆประตูขวาสวยๆเดิมๆนะครับบางๆนะครับ นี่ครับแก้มสวยๆใสๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตะเข็บมันครับว่าคันนี้ หัวน็อตอะไรทุกอย่างตะเข็บเนี่ยจะมีชนมีอะไรไหมเดี๋ยวผมจะสอนการดูไว้ด้วยครับไปดูกันเลยครับ นี่ครับมาดูกันที่ซีลประตูครับดูรถนะครับดูง่ายๆครับเราดูซีลประตูก่อนครับว่ามีชนมีหรือเปล่าเราลองเอาเล็บนี่ครับจิกลงไปดูครับถ้ารถเดิมๆนะครับจิกลงไปเนี่ยรอยซีลจะเด้งขึ้นมาครับและซีลก็ต้องไม่แข็งหรือไม่นิ่มจนเกินไปนะครับนี่แบบนี้ครับ ซีลต้องสวยๆยาวๆอย่างนี้นะครับดูครับซีลกันน้ำนะครับนี่ครับ ซีลจากโรงงานจะต้องเป็นแบบนี้ครับลองเอาเล็บจิกดูครับมันจะ บุ๋มลงไปก็จะเด้งขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้านิ่มเกินไปก็จะเป็นซิลิโคนนะครับถ้าแข็งเกินไปก็เป็นสีโป๊นะครับอันนี้ต้องเดิมๆโรงงานต้องเป็นแบบนี้ครับคันนี้ถือว่าประตูเดิมมากนะครับอ่ะเรามาดูที่ซีลต่อ แกะซีลมาดูนะครับจะมีรอยเม็ดอาร์คนะครับเวลาดูรถแล้วเราดูเม็ดอาร์คให้ครบนะครับ ต้องไม่มีร่องรอยการทำสีนะครับต้องเดิมๆแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้ถือว่าเดิมๆจากโรงงานเม็ดรอยอาร์คลึกๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเรามาดูส่วนของหัวน็อตครับหัวน็อตประตูครับครับนี่ครับ เดิมๆจะต้องไม่มีรอยไขรอยถอดนะครับ น็อตตรงนี้จะต้องไม่ถลอกนะครับแบบนี้ครับถือว่าเดิมมาก ดูทั้งตัวนอกตัวในนะครับเนี่ยตัวในตัวนี้นะครับ ตัวแคปก็ต้องเดิมๆครับแล้วก็ดูซีลครับนี่ครับซีลประตู แคปสวยๆเดิมๆนะครับโอ้โหคันนี้ถือว่าใหม่ๆกริบๆนะครับนี่ครับแต่ตรงนี้ยังใหม่อยู่เลยครับยังคมเมียบเลยครับรถวิ่งเพียงแค่ห้าหมื่นโลเท่านั้นครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูส่วนของฝั่งนู้นกันบ้างนะครับ อ่ามาดูดูด้านนี้ก็ดูเหมือนเหมือนกับดูด้านนู้นแล้วครับเราก็ดูรอยซีลก่อนเลย เดี๋ยวเปิดซีลให้ดูครับนี่ครับซีลเดิมๆจากโรงงานต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ อ่าค่อยๆถ่ายซีลให้ชัดๆเลยนะครับมือกล้องนี่ครับ ให้ลูกค้าเห็นกันไปนะครับว่ารถสวยๆเนี่ยเป็นยังไง ไม่เป็นยังไงหรอกครับรถสวยก็เป็นอย่างเงี้ยครับนี่ครับโอ้โหสวยแน่นอนคันนี้สภาพเหมือนป้ายแดงครับเอาไปนี่ใช้งานคุ้มๆเลยครับไม่ต้องไปออกป้ายแดงให้แพงครับ อ่ะมาดูที่ รอยเม็ดอาร์คกันต่อนี่ครับเม็ดอาร์คเดิมๆจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ เห็นชัดไหมครับ เม็ดอาร์คต้องกลมลึกนะครับคมนะครับต้องไม่มีรอยทำสีนะครับต้องไม่มีสีโป๊อยู่ข้างในนะครับ ถือว่าเดิมครับต้องเดิมๆต้องแบบนี้ครับอ่ามาดูน็อต แคปกันบ้างครับน็อตประตูแคปนี่ครับเดิมๆซูมลึกๆได้ให้เห็นหัวน็อตชัดๆกันไปเลยครับนี่ครับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะนะครับ ทางด้านนอกด้านในคันนี้ถือว่าสวยปิ๊งครับไปไปดูด้านท้ายกันต่อ นี่ครับนี่ครับ รถส่วนใหญ่ไม่ชนหน้าก็ชนท้ายนะครับคันนี้ครับอ่าดูตรงนี้หน่อย นี่ครับด้านท้ายเดิมๆนะครับก็มีแค่ไฟแตกไอ้ดวงนี้ครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนให้นะครับไม่ต้องห่วง รอยเม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะครับไฟแตกเนี่ยมันไม่ถึงกับโครงสร้างนะครับแค่มันแตกโดนจิกมาตรงนี้หน่อยนึงนะครับ ไอ้ตรงนี้ยังเดิมๆครับไม่บุบไม่อะไรนะครับเปลี่ยนไฟท้ายก็จบแล้วครับนี่ครับ แล้วก็ดูซีลเอ่อ ซีลฝาท้ายหน่อยครับ นี่ครับ ซีลฝาท้ายต้องยาวๆสวยๆครับเล็บเล็บจิกดูครับ จิกไปต้องบุ๋มเลยครับแล้วก็ขึ้นมานี่ครับไม่เคยทำสีครับเดิมๆนะครับนี่ครับหัวน็อตนี่ไม่มีรอยไขนะครับ อ่ะดูด้านนี้บ้างครับ ด้านซ้ายด้านขวานี่จะต้องเหมือนกันนะครับแบบนี้ครับ นี่ครับรอยพับเหล็กรอยเม็ดอาร์คยังอยู่ครบๆแบบนี้นะครับสวยๆใสๆครับ อ่ะดูซีลหน่อย ซีลฝาท้ายนะครับสวยๆนะครับนี่ครับ โหน่าสนอ่ะดูซีลด้านในนี้มั้งครับ เส้นนี้ครับเห็นชัดไหมครับอ่า ไล่ยาวไปนู่นเลยครับ เดิมๆจะต้องเป็นแบบนี้นะครับสวยๆ อ่ะขึ้นปีนขึ้นไปบนกระบะนะครับไปถ่ายฝาครับเอ่อถ่ายหลังคาเลยครับ นี่ครับในส่วนของหลังคานะครับโอ้โห หลังคานี่ครับสวยงามใสครับก้อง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  ไม่มีถลอกนะครับ แล้วก็ดูซีลตรงนี้อีกนิดนึงครับนี่ครับ ซีลนี้ต้องเดิมนะครับซีลหลังแคปเนี่ยครับ จะจะมีเม็ดอาร์คอยู่นี้นะครับหนึ่งเม็ด อยู่สองข้างนะครับนี่ครับ ซูมหน่อยซูมให้ชัดหน่อยเม็ดอาร์ค อ่าสวยไหมครับ อ่าแล้วก็มาดูที่แม็กไลเนอร์ครับถ่ายไปเลยครับ แม็กไลเนอร์คันนี้ครับสภาพถือว่าสมบูรณ์มากนะครับรอยใช้งานรอยถลอกนี่มีค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับเจ้าของเก่านี่คือใช้งานไม่เยอะนะครับถือว่าสวยเลยครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายเดี๋ยวเราไปถ่ายดูช่วงล่างกันต่อครับว่าคันนี้เชสซีช่วงล่างเนี่ยจะมีสนิมมีผุหรือเปล่านะครับไปดูกันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันนะครับว่าคันนี้ ช่วงล่างจะมีผุมีสนิมมีอะไรบ้างหรือเปล่านะครับนี่ครับ ฉายกันให้ดูจ่าๆครับนี่ครับช่วงล่างนะครับไม่มีสนิมเลยครับ ช่วงล่างถือว่าสวยมากนะครับนี่ครับเหล็ก เดิมๆจากโรงงานครับยังไม่ล้างอะไรนะครับช่วงล่างเดี๋ยวเราจะล้างให้อีกรอบนะครับให้สวยๆเลยครับ นี่ครับช่วงล่างปีกนกอ่ะดูปีกนกเลยครับ ปีกนกนี่ใสๆเลยครับ นี่ครับ หญ้ายังติดอยู่นะครับยังไม่ล้างอะไรนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนสำคัญที่สุดของการดูรถเลยครับคือการดูห้องเครื่องยนต์ครับว่าคันนี้ ห้องเครื่องยนต์จะสวยขนาดไหนจะมีชนมีอะไรมาหรือเปล่าไปดูกันเลยครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องครับโอ้โหเปิดออกมานี่ วิบวับครับสวยงามครับ อ่านี่ครับ อันดับแรกเราดูรถนี่ครับเราดูหัวน็อตก่อนเลยครับง่ายๆดูหัวน็อตเลยครับว่าเนี่ยเดิมๆจะต้องเป็นแบบนี้ครับ ซูมชัดๆเลยครับให้เห็นถึงความเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดไม่เคยพ่นครับนี่ครับ หัวน็อตฝากระโปรงเนี่ยคันนี้รับรองแน่นอนครับไม่เคยแกะไม่เคยพ่นแน่นอนสวยๆใสๆจากโรงงานเลยครับสีนี่เดิมๆโรงงานอ่าดูซีลฝากระโปรงนะครับซีลลากยาวๆนะครับ ซีลเดิมนะครับไม่มีรอยแกะรอยทำนะครับคันนี้ฝากระโปรงเดิมมากเลยนะครับไม่เคยทำแน่นอนครับ รูกลมนะครับรูกลมทุกเม็ดนะครับนี่ครับเม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะครับ รูกลมนะครับไม่มีรอยทำสีนะครับติ๊กเกอร์อยู่บนสีนะครับไม่มีสีแลบมาโดนติ๊กเกอร์นะครับพอรถไม่เคยทำสี รูนะครับรูขอบคมๆนะครับแบบนี้นี่ครับติ๊กเกอร์กันกระแทกมันยังอยู่นะครับนี่ครับเห็นไหมครับมันจะมีติ๊กเกอร์อยู่ใสๆจากโรงงาน แล้วก็ดูนี่ครับซีลซีลฝากระโปรงครับเนี่ยครับ ซีลจะต้องลากยาวนะครับไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยแกะนะครับอ่าแล้วก็มัน จบตรงที่น็อตฝากระโปรงครับเดิมๆจะต้องเป็นแบบนี้นะครับจะต้องไม่มีรอยแกะรอยแงะแล้วก็มีเอ่อตาโตโยต้าอยู่นะครับโตโยต้านี่นะครับคมๆอ่ะมาดูส่วนของซุ้มล้อหน่อย ซุ้มล้อเนี่ยคือเป็นเรื่องสำคัญมากเลยครับซื้อรถทั้งทีเนี่ยซุ้มล้อกับด้านแผงหลังเนี่ยอย่าให้มีการทำสีแสดงว่าถ้าเกิดซุ้มล้อทำสีหรือมีการเปลี่ยนมาแสดงว่ารถคันนั้นน่าจะโดนหนักๆมาแล้วครับ แผงหลังก็ต้องเดิมๆครับถ้าเกิดแผงหลังไม่เดิมแสดงว่ารถชนหน้ามาเครื่องกระแทกไปโดนแผงด้านหลังเลยต้องทำสีครับอันนี้เดิมๆครับไม่มีทำสี ซุ้มล้อต้องเดิมๆแบบนี้นะครับไม่มีทำสีอ่าดูขาหน้าด้วยครับ ขาหน้านี่ก็สำคัญนะครับ โตโยต้าจะขาหน้าจะเป็นสามชิ้นนะครับถอดเปลี่ยนได้นะครับแต่ตัวนี้ไม่เคยถอดครับดูจากหัวน็อตเดิมๆครับนี่นะครับแล้วก็มีรอยลูกศรนะครับรูต้องกลมอย่างนี้ครับ นี่ครับน็อตน็อตจะต้องไม่มีรอยถอดนะครับน็อตแก้มน็อตทุกตัวนะครับนี่ครับสวยๆเดิมๆรูกลมๆนะครับ นี่ครับ ตาลูกศรอยู่ครบนะครับตัว L อยู่ครบนะครับอ่าถ่ายตัว R นี่หน่อยลืมไม่ถ่าย ซูมเลยซูมเลยเห็นตัว R ข้างในป่ะชัดๆเลย อ่านี่ครับเดิมๆจะต้องเป็นแบบนี้ครับนี่ครับ อ่าถ่ายซุ้มล้อด้านซ้ายด้วยครับ ซุ้มล้อต้องเดิมๆแบบนี้นะครับจะมีซีลกันน้ำนี่ครับอยู่ตามนี้ครับลองเล็บจิกดูครับจะต้องไม่แข็งไม่นิ่มจนเกินไปเหมือนซีลประตูครับแต่เป็นคนละคนละแบบ รูปแบบจะเป็นคนละแบบแต่วัสดุเดียวกันนะครับ อ่าก็จะมีเพจบอกปีครับอันนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดแท้ๆนะครับ ครับเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงห้องเครื่องกันดูครับว่าคันนี้เครื่องยนต์เสียงจะเพราะขนาดไหนนะครับไปเลยครับ เดี๋ยวสตาร์ทก่อนครับ โอ้โหเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ นี่ นี่ครับ เสียงเครื่องยนต์นะครับ เสียงเพราะนะครับไม่มีเสียงอะไรกระทบกันนะครับไม่มีเสียงวาล์วนะครับ เสียงถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูในห้องโดยสารกันครับว่าคันนี้สภาพโดยรวมแล้วสภาพภายในเนี่ยสวยขนาดไหนเหมือนป้ายแดงหรือเปล่าไปดูกันเลยครับ โอ้สภาพโดยรวมคันนี้นะครับ ถือว่าโอ้โหใหม่มากเลยครับดูเบาะดิครับ เบาะนี่กับป้ายแดงเลยครับสวยๆดำๆไม่มีสีซีดเลยนะครับ คอนโซลสวยๆครับไม่มีรอยถลอกนะครับโอ้โหสภาพโดยรวมถือว่าเยี่ยมมากครับนี่ครับ ที่พักแขนก็สวยๆครับเบาะปีกไม่มีล้มนะครับไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับอ่าดูแผงประตูหน่อยครับแผงประตูสวยสวยไหมครับ นี่ครับ ผ้ากำมะหยี่ดำๆไม่มีสึกไม่มีรอยถลอกเลยนะครับถือว่าสวยมากครับเบาะแคปหน่อยครับ เบาะแคปก็เดิมๆรีโวนะครับตารีโวอยู่ครบนะครับแผงหลังด้านพิงหลังคนนั่งหลังนี่ก็โอ้โหนุ่มๆครับไม่มีรอยฉีกขาดไม่ถลอกอ่ะ ดูเพดานหน่อยครับเห็นไหมครับ นี่ครับเบาะคนขับครับนี่ครับสวยๆครับ คันนี้สภาพสวยๆอ่ะถ่ายแป้นคันเร่งหน่อยครับกับแป้นเบรก นี่ครับรถวิ่งเยอะวิ่งน้อยแล้วก็ดูแป้นเบรกเราก็รู้แล้วครับแป้นเบรกนี่แทบไม่สึกแป้นคันเร่งก็ไม่มีสึกเลยครับคมๆเลยครับยางไม่มีสึกนะครับรถมาวิ่งน้อยแน่นอนครับวิ่งเพียงแค่ ห้าหมื่นกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในครับว่าคันนี้เกียร์ออโต้รุ่นนี้มีออปชั่นอะไรแบบไหนมาบ้างนะครับมีจอไหมด้วยครับที่สำคัญอ่ะไปดูกันเลยครับ อ่ะก่อนจะดูออปชั่นสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ ข้างนอกร้อนครับ นี่ครับ โอ้โห คันนี้ก็ออปชั่นจะมีวิทยุมาให้จากโตต้านะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ มีเอ่อนาฬิกามาให้ครับ แล้วก็มีที่ใส่แว่นตานะครับ ไฟอ่านหนังสือนะครับ เครื่องเสียงดีนะครับ แต่เราปิดก่อนดีกว่าครับ แล้วก็เอ่อแอร์จะเป็นแบบระบบหมุนนะครับ ดูแลง่ายครับ ใช้งานง่ายซ่อมง่ายไม่ยุ่งครับ โอ้แต่แอร์เย็นมากเลยครับ แอร์โตต้านี่หนาวนะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่ครับ มีตัว S ให้บวกลบเล่นเกียร์หนึ่งเกียร์สองได้ด้วยนะครับ change เกียร์ได้นะครับ ระบบการเกียร์ก็จะมีสองระบบให้นะครับ คือระบบ Eco Mode นะครับก็จะเน้นความประหยัดน้ำมันนะครับ เวลากดลงไปแล้วก็ Power Mode ครับก็อาจจะรอบจะสูงขึ้น อัตราเร่งจะดีขึ้น หรือว่าไม่ให้ใช้โหมดไหนเลยครับไม่ต้องไปกดอะไรมันของมันครับ มีที่ใส่แก้วน้ำมาให้สองใบนะครับ แผงนี่ครับยังไม่แกะเลยนะครับ จากโรงงานนะครับ มีที่แต่งหน้าให้กระจกแต่งหน้าให้หนึ่งบานนะครับ ก็จะมีแอร์แบ็กให้สองลูกนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ที่วางแขนก็ค่อนข้างที่ใหญ่นะครับ เบรกมือก็อยู่นี่นะครับ ใช้งานง่ายครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบการขับกันดีกว่าครับว่าคันนี้การขับขี่จะเป็นยังไงบ้างครับอ่ะเดี๋ยวก่อนครับ ตัวนี้จะเป็นระบบปรับไฟฟ้านะครับ ปรับกระจกข้างไฟฟ้าสองด้านนะครับ ระบบ central lock ระบบเอ่อกระจกไฟฟ้าออโต้นะครับ มีให้ครบนะครับ กดทีเดียวเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นกว่าโลครับ ห้าหมื่นเก้าพัน โลนะครับ นี่ครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่เคยไปยุ่งนะครับ เช็คได้เลยครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบการขับขี่กันสักรอบนึงครับว่าคันนี้เครื่องช่วงล่างขับแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะไปกันเลยครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอคาดเข็มขัดนิรภัยก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ Safety First นะครับ อ่ะไปเลยครับ เข้าเกียร์ครับเกียร์ลื่นเข้าง่ายครับ เข้ามาเกียร์ดีครับ โอ้โห แค่เพียงแค่ปล่อยคันเร่งนะครับรถก็พุ่งทะยานออกไปด้วยความมั่นใจ ช่วงล่างนุ่มนวลนะครับ ระบบ Super Suspension นะครับ พวงมาลัยก็ไม่หนักไม่เบาจนเกินไปนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เบรกดีครับ ถอยหลังหน่อย กดมา แอร์นี่ถือว่าเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ วิทยุนี่จะมีบลูทูธมาให้ด้วยนะครับ สามารถบลูทูธได้นะครับ
เรื่องปกติเอ่อยิ่งเป็นวันจันทร์ด้วยนะครับ หลังจากที่เราพักกันมาสุดสัปดาห์ เริ่มต้นการทำงาน
ปิดก่อนครับ อ่า ลองขับมาดูครับ อัตราเร่งนี่ดีเลยนะครับ คันนี้แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ โอ้โห ถือว่าแรงมากนะครับ อัตราเร่งนี่ดีแน่นอนครับ ไม่แพ้ใครครับในตลาด โอ้โห อัตราเร่งเหยียบมาปื๊ดๆเลยครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องล้อฟรีนะครับ เพราะเขามีระบบป้องกันล้อฟรีให้มาจากโรงงานเลยครับ ขับขี่ปลอดภัยแน่นอนครับ โอ้ ขับสบายนะครับคันนี้ feel นี่เหมือนขับรถ Fortuner เลยครับ โอ้อัตราเร่งถือว่าดีมากเลยนะครับเนี่ย เป็นรถรุ่นที่น่าใช้คันหนึ่งเลยครับสำหรับ Revo เกียร์ AUTO เนี่ยครับ ภาษีต่อปีก็เพียงแค่ปีละประมาณ หนึ่งพัน บาทครับ พันหนึ่งพันสองครับหรือพันสามเนี่ยนะครับไม่เกินกว่านี้ ได้เกียร์ AUTO คุ้มๆครับขับได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งในเมืองนอกเมืองครับขับในเมืองก็สบายครับไม่ต้องมานั่งเหยียบคลัตช์กันให้ขาเกร็งครับ ในเมืองนี้ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับว่าเรื่องรถติดขนาดไหน จะขับกระบะทั้งทีแต่ต้องมานั่งเข้าเกียร์หัวเมื่อยเปล่าๆครับขับนี่ไปเลยครับกระบะเกียร์ AUTO ครับ ขับสบายๆครับป้ายแดงอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทตอนนี้เหลือเพียงแค่ สี่แสน ต้นๆครับรับรองคุ้มค่าแน่นอนรถเพียงแค่สองปีกว่า ประหยัดไปเป็นแสนครับ ช่วงล่างนี่โอ้โหเกาะถนนนะครับไม่มีเสียงกุกกักไม่มีอะไรนะครับนิ่มๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรายูเทิร์นกลับด้านกันนะครับ ไฟบอกสถานะก็เวลาเราเข้าเกียร์ D ก็จะมีตัว D บอกตรงที่หน้าหน้าจอ onboard ด้วยนะครับ แต่แอร์นี่ถือว่าเย็นมากเลยนะครับ หนาวเลยครับ การเก็บเสียงก็ทำค่อนข้างที่จะดีนะครับเสียงภายนอกนี่แทบไม่เข้ามาในรถเท่าไหร่เลยนะครับ เนี่ยครับเงียบมากเลยครับ โตโยต้านี่เขาอันดับหนึ่งนะครับเรื่องการ ความแรงการขับขี่ สมรรถนะเครื่องยนต์เดิมๆนะครับถ้าไม่แต่ง แรงกว่าทุกค่ายเลยครับตอนนี้ ขับง่ายเลยครับซ่อมง่ายดูแลง่ายครับ ไม่อืดนี่ครับ เครื่อง สองพันสี่ เนี่ยกำลังดีครับไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะ match นะครับเครื่อง สองพันสี่ match กับเกียร์ AUTO ครับ ถ้าเป็น อี ซู เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เกียร์ AUTO อัตราเร่งก็จะแบบ สู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ นี่ครับโอ้โหอัตราเร่งดีมากนะครับเหยียบมาครับเหยียบนิดเดียวครับพุ่งปื๊ดเลยครับ และอย่างหนึ่งคันนี้ก็เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับค่อนข้างที่จะสดอยู่ นี่ครับศูนย์เสริญดีนะครับปล่อยมือได้เป็นกิโลครับ แต่อย่าปล่อยเลยครับอันตราย สนใจมาดูมาทดสอบขับได้นะครับเต็นท์เรา เต็นท์รถบ้านคุณวิทยานะครับตั้งอยู่ตรงถนนเอกชัยนะครับใกล้ๆมหาชัยนะครับอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเอกชัยข้างหน้านี่ครับป้ายเขียวๆนะครับเลยบิ๊กซีไปนิดนึงนะครับก็จะเจอโรงพยาบาลเอกชัยครับมาจากเส้นกาญจนาครับตรงมาอย่างเดียวนะครับเข้าเอกชัยครับตรงมาจนสุดเอกชัยครับ เลยวัดโพแจ้มาข้ามสะพานมาครับก็ตรงถนนเอกชัยมาเรื่อยๆครับจะเจอโรงพยาบาลเอกชัยเนี่ยนะครับ พอเจอโรงพยาบาลเอกชัยปุ๊บนะครับ คุณลูกค้าก็ จะเจอไฟเขียวไฟแดงนี่ครับสำหรับคนข้ามถนนนิดนึงชะลอนิดนึงแล้วก็ชิดขวาไปเลยครับก็จะเจอยูเทิร์นแรก เจอยูเทิร์นแรกปุ๊บเนี่ยยูเทิร์นครับเจอเต็นท์เราเลยครับเต็นท์เราอยู่ตรงยูเทิร์นเลยครับมาง่ายรับรองไม่หลงแน่นอนครับ นี่ครับพอยูเทิร์นเสร็จก็จะเจอเต็นท์นะครับเจอธนาคารกสิกรก่อนนะครับ อยู่ข้างๆกันครับ คนมาเต็นท์ผมส่วนใหญ่ ที่หลงอะน้อยมากครับแทบไม่มีใครหลงครับ เพราะมาง่ายครับ อย่าคิดว่ามหาชัยไกลครับไม่ไกลครับอยู่แค่นี้เองครับเพราะมาง่าย มีจุดสนมีจุดเด่นสนใจในการหาง่ายครับ ไม่หลงแน่นอนครับ นี่ครับเราเราก็ยูเทิร์นครับตรงธนาคารนะครับยูเทิร์นแล้วก็เจอเต็นท์อะไรครับ เดี๋ยวเราไปสรุปราคานะครับว่าคันนี้ราคา จะโดนใจขนาดไหนครับรับรองครับไม่แพงครับ ครับสำหรับราคาคันนี้นะครับ Toyota Hilux Revo Z Edition เกียร์ออโตเกียร์อัตโนมัตินะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับวิ่งเพียงแค่ ห้าหมื่น กว่าโลครับเราตั้งราคาไว้เพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับรับรองว่าถูกที่สุดในตลาดแล้วครับคันนี้สภาพโดยรวมสวยครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับคันนี้ก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับฟรีดาวน์เนี่ยก็ผ่อนอยู่เดือนละประมาณแค่ แปดพัน กว่าบาทนะครับ เพื่อนๆสนใจเข้ามาทดสอบมาลองขับขี่อยู่กันได้นะครับที่เต็นท์รถบ้านคุณวิทยาครับและสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกด Like กด share กด subscribe ให้ด้วยนะครับทางเราจะมีรถสวยๆเข้ามารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับโอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car